สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ The Safety Coach Podcast คุณอยู่กับผม ปราโมทย์โอภาสมงคลชัยครับ เมื่อวานนี้มีโอกาสเดินทางไปที่จังหวัดนครนายกครับ แล้วก็ไปพูดเกี่ยวกับเรื่องของทักษะ สมรรถภาพที่ จำเป็นสำหรับจปวิชาชีพนะครับ ก็เป็นหลักสูตรที่ผม รู้สึกดีใจมากเลยนะครับ ที่ได้ไปพูดให้กับน้องๆจปวิชาชีพฟัง เมื่อวานก็มีน้องๆเข้ามาฟังทั้งหมด ยี่สิบหก คน ก็รู้สึกดีใจครับ เวลาที่เราได้พูดได้คุยกับจปด้วยกัน แล้วก็เป็น อะไรที่เขาให้ความสำคัญเรื่อง safety มากเลยครับ สำหรับบริษัทนี้ครับ คือให้จปเนี่ย เกือบทั่วประเทศเดินทางมาเพื่อที่จะมาพัฒนา ศักยภาพ แล้วก็จองโรงแรมที่นครนายก ก็เป็นการลงทุนที่ดีเลยทีเดียวครับนอกจากจะทำงานหนักแล้ว ก็ยังมีเวลามาสัมมนากันทั้งนอก จัดกิจกรรมร่วมกัน แล้วก็ประชุมวางแผน เป็นองค์กรที่ดีมากเลยนะครับ เมื่อวานนี้ที่มีโอกาสไปพูดที่ บริษัทแห่งนี้นะครับ ก่อนที่จะพูดถึงหลักสูตรเนี่ย เราก็มีความคิดหลายอย่างเลยนะครับ ว่า เอ๊ะ เราจะไปพูดอะไรดี จะ ต้องไปบอกอะไรเขา ที่จะต้องพัฒนา แต่ถ้าไปพูดแบบทั่วๆไปมันก็มันก็ธรรมดาไปเนอะ ก็เลยต้องมีกระบวนการต่างๆที่ นำมาใช้นะครับ ก็คือไม่ว่าจะเป็นเรื่องของกระบวนการโค้ช แล้วก็เรื่องของกระบวนการที่ มีโอกาสไปเรียนมานะครับ ตั้ง ยี่สิบเอ็ด วันนานมาก ส่วนโค้ชนี่เรียนกันเป็นครึ่งปีเลยทีเดียวครับ กว่าจะจบ ก็รู้สึกดีใจครับว่าไอ้ที่เราเรียนไปก็ได้นำมาใช้ เกี่ยวกับ skill ที่ผมได้พูดถึงใน เมื่อวานเนี่ยนะครับ ก็จะมีทั้งหมด ห้า skill หรือเรียกว่า ไฟว์ ซี นะครับ ห้า ซี โดย C ตัวแรกก็คือ communication ก็คือการสื่อสารครับ ส่วน C ตัวที่สองก็คือ cooperation คือการทำงานร่วมกันครับ แล้วก็ C ตัวที่สามก็คือ creativity C ตัวที่สี่ก็คือเรื่องของ critical thinking คือการคิดวิเคราะห์ครับ และ C ตัวสุดท้ายซึ่งผมมองว่าสำคัญมาก ก็คือ coaching ครับ ก็คือ ห้า ตัวนี้แหละเป็น skill ที่เราจำเป็นจะต้องมี มันเป็น future skill ที่เราได้ยินกันมาครับ แต่จริงๆแล้วเนี่ย ผมว่ามันไม่ใช่ future แต่มันเป็น present skill ซึ่งมันก็ยังใช้อย่างต่อเนื่องในปัจจุบัน ผมจะเน้นมากๆนะครับ เกี่ยวกับเรื่องของทักษะ ซึ่งมันแตกต่างจากความรู้ ในหนังสือของ อาทันตแพทย์สมนะครับ ที่เขียนเกี่ยวกับแนวธรรมะเนี่ย และ ทางคุณหมอเนี่ยก็เขียนเกี่ยวกับเรื่องของทักษะสำคัญกว่าความรู้ ซึ่งผมพออ่านแล้วเนี่ย ก็ก็คิดว่าก็จริงนะในโลกปัจจุบัน เพราะว่าปัจจุบันเนี่ยความรู้มันเป็นอะไรที่มันหาได้ง่ายมากเลยครับ แล้วก็แค่เรามีโทรศัพท์มือถือมี Wi-Fi Google ChatGPT TikTok YouTube ทุกอย่างมีความรู้หมดเลยครับ แต่ก็มีคำถามในใจว่าเออความรู้ที่เรามีเนี่ยทำไมเราไม่สามารถที่จะ generate เอาออกมาทำเป็นเงิน หรือว่าทำอะไรก็ได้ที่มันเกิดประโยชน์ต่อคนอื่นเนี่ย คือเขาว่ากันว่าถ้าความรู้เนี่ยมันมีประโยชน์จริง หมอก็คงจะไม่ป่วย เป็นคำพูดที่ผมได้ยินแล้วรู้สึกว่าสะดุ้งเหมือนกันนะครับ ว่าเราการันตีแน่นอนว่าเรื่องสุขภาพเนี่ยไม่มีใครเก่งเกินหมอครับ แต่ก็เชื่อไหมครับว่าหมอหลายคนเป็นโรคหัวใจความดัน หมอทุกคนรู้ว่าการพักผ่อนเป็นเรื่องที่ดี แต่ก็มีหมอหลายคนที่แทบจะไม่ได้พักผ่อนกันเลยทีเดียวนะครับ ดังนั้นเนี่ยสิ่งที่เราสามารถเอาได้ง่ายๆในโลกปัจจุบันก็คือเรื่องของความรู้นะครับ แต่เรื่องของทักษะเนี่ยมันเป็นสิ่งที่ต้องใช้เวลาครับ ไม่ใช่ว่าเราอยากที่จะเตะฟรีคิกได้เหมือนเดวิดเบคแฮมอย่างเงี้ย ซึ่งมารู้อีกทีเบคแฮมเนี่ยเตะเป็นหมื่นๆแสนๆลูกเลยนะครับ กว่าจะได้แบบนั้นน่ะ เราจะมาเตะครั้งสองครั้งแล้วก็ให้มันเสียบสามเหลี่ยม หรือวางบอลเหมือนช่างทองเนี่ย มันคงจะเป็นไปได้ยากดังนั้น ในเรื่องของความรู้เราสามารถที่จะเก็บเกี่ยวได้ง่ายเลยครับ แต่เรื่องของทักษะเนี่ย มันจำเป็นที่จะต้องใช้เวลา และก็ทำอย่างสม่ำเสมอ แม้กระทั่งอย่างที่ผมทำอยู่ทุกวันเนี่ย ทักษะในการพูดนะ เราเป็นวิทยากรแรกๆเราก็ไม่ค่อยได้เรื่องแหละครับแต่พอพักหลังพอเป็นวิทยากรนานๆเนี่ยเริ่มจะมีเรื่องนะครับ มีเรื่องในที่นี่หมายความมีเรื่องราวที่จะเล่าให้คนอื่นฟังแล้วก็น่าสนใจน่าติดตาม ดังนั้นเนี่ยเรื่องของทักษะเป็นสิ่งที่สำคัญมากนะครับ อย่างถ้าเรามองจริงๆแล้วเนี่ย ปัจจุบันความรู้มันก็คือความรู้ครับ แต่ว่ามันไม่ได้เป็นอะไรที่จะสร้างความสั่นสะเทือนให้กับภายในของเรานะครับ จนมีแรงขับให้เราออกมาทำอะไรบางอย่างถ้าเทียบกับความรู้สึกแล้วความรู้สึกมีพลังมากกว่า โดยความรู้สึกพวกเนี้ยมันจะเกิดขึ้นก็ต่อเมื่อเราได้มีโอกาสได้ลงมือทำได้เรียนรู้กับมัน ตรงเนี้ยมันจะช่วยทำให้เราเห็นว่าเออเนี่ยเรารู้สึกกับมันยังไง ตรงนี้มันใช่ไหม เราต้องแก้ไขต้องปรับเลยหรือเปล่า เพราะผมเชื่อว่าเวลาที่เราไปสัมมนาหรือไปฟังใครก็มาเนี่ยกูรูต่างๆเนี่ยพอเอามาจริงๆแล้วเนี่ยมันอาจจะไม่เหมาะกับเราก็ได้ เช่นบางคนบอกว่าเออเนี่ยจะสร้าง passive income ก็จำเป็นจะต้องไปหาอสังหาหรือไม่ก็ไปหาคอนโดหาบ้านให้คนอื่นเช่านะเป็น passive income หรือออมในหุ้นอะไรประมาณเนี้ยได้ยินประมาณนี้นะครับได้ยินประมาณนี้เนาะแม้กระทั่งเอาเงินไปฝากแบงค์เนี่ยผมก็มองเป็น passive income นะถึงแม้ว่ารายได้มันจะได้กลับมาไม่มากแต่คือก็มีรายได้กลับมาโดยที่เราไม่ต้องออกแรงเยอะมากนะครับแต่ถ้าเรามองอีกมุมหนึ่งเนี่ยอย่างส่วนตัวผมผมก็ไม่ได้มีความเชี่ยวชาญชำนาญเรื่องอสังหานะแต่ผมมีความชื่นชอบและเชี่ยวชาญในเรื่องการสอนดังนั้นเนี่ย passive income ที่ผมสามารถทำได้โดยที่ไม่ต้องไปเหมือนคนอื่นก็คือเราสามารถทำคอร์สออนไลน์หรือว่าหลักสูตรออนไลน์ใน Facebook ใน Teachable หรือว่าใน Skill Lane หรือใน ตลาดความรู้ต่างๆเนี่ยแล้วก็ทิ้งไว้มันก็เป็น passive income ได้เหมือนกันนะครับตรงเนี้ยคือพอเราได้ลงมือทำยกตัวอย่างวิ่งหาคอนโดวิ่งหาอสังหาพอสักพักหนึ่งมันก็เบื่อแล้วก็ขี้เกียจมาดูแลไปมาตรงนี้ไม่ใช่เดือนนึงก็อาจจะมี passive พักพันสองพันเงี้ยซึ่งก็ถือว่ายากแล้วเนาะในโลกปัจจุบันแต่ถ้าสมมุติเรามี passive จากคอร์สออนไลน์เนี่ยวางไว้บางทีนะครับเรามีสิบหลักสูตรหลักสูตรได้หลักสูตรละ สองพัน เดือนนึงก็ล่อไป สองหมื่น แล้วนะครับถ้าขยันขายได้เนี่ยก็ถือว่าเป็นทางเลือกที่มันขึ้นอยู่กับเรานะครับดังนั้นไอ้ความรู้ก็ดีครับแต่ว่าถ้าความรู้ที่ปราศจากการลงมือทำเนี่ยมันจะไม่ได้ทักษะก็คือจำเป็นต้องลงมือทำด้วยนะครับทุกครั้งที่มีความรู้อะไรก็ตาม มีพี่ท่านหนึ่งนะครับเขาเล่าให้ฟังนะเขาบอกว่าเขาเป็นคนที่ ไม่ได้อ่านหนังสือมากนะแต่ชีวิตเขาประสบความสำเร็จมากเลย เมื่อประมาณ ห้าหก ปีที่แล้วผมเจอพี่ท่านเนี่ยเขาบอกว่าเขามีเงินประมาณหกสิบล้าน ตอนนี้ก็น่าจะมีมากกว่าเดิมแล้วล่ะครับแล้วก็ทยอยขายพวกอสังหาตัวเองทิ้งเพราะว่าเป็นคนตัวคนเดียวไม่จำเป็นต้องมีทรัพย์สินอะไรมากก็อยู่แค่นี้ครับน่าจะมีตอนนี้ไม่น่าต่ำกว่าร้อยล้านผมผมเข้าใจประมาณนี้นะ ที่ที่ผมเข้าใจ พอดูไปดูมาปุ๊บเขาบอกง่ายๆว่าเขาเองก็ไม่ได้เป็นคนที่มีความรู้เยอะนะ ไม่ได้อ่านหนังสือมากด้วยแต่เป็นคนที่อ่านหนังสือแล้วเนี่ยจับ ความรู้ที่มีในหนังสือตรงนั้นเนี่ยเอามาใช้ ฟังอีกครั้งนะครับก็คือการจับเอาความรู้ที่อยู่ในหนังสือตรงนั้นเนี่ยเอามาใช้ ไม่กี่อย่างหรอกครับแล้วก็ทำให้ชีวิตประสบความสำเร็จ และสิ่งนั้นเนี่ยที่เอามาเป็นความรู้มาทำบ่อยๆมันกลายเป็นทักษะแล้วก็ใช้ทำมาหากินใช้เลี้ยงชีวิตเกษียณก็มีเงินใช้เจ็บป่วยก็มีเงินรักษา ฟังแล้วก็รู้สึกว่าโอ้บางทีเราก็ อ่านหนังสือเยอะนะ แต่ถามกลับอีกมุมหนึ่งว่าอ่านแล้วเนี่ยได้เอามาใช้อะไรมากมายหรือเปล่าก็เอาตรงๆนะครับ คงไม่ใช่แค่ผมนะเข้าข้างตัวเองนิดนึงหลายคนในที่เนี่ยอาจต้องยอมรับนะครับว่า คนที่ฟังพอดแคสต์ผมเนี่ยเป็นคนค่อนข้างอ่านหนังสือแต่ได้เอาความรู้ต่างๆในหนังสือที่ มีเนี่ยได้มาใช้กันจริงๆหรือเปล่า อืมถ้ามาใช้จริงๆชีวิตก็คงจะสบายมากกว่านี้นะครับแต่อย่างไรก็ตามอ่านก็ยังดีกว่าไม่อ่านนะครับดังนั้นเนี่ยสิ่งที่เมื่อวานนี้ไปคุยให้กับน้องๆฟังก็คือเรื่องของทักษะ มันสำคัญกับความรู้แต่ความรู้ก็เป็นสิ่งที่ ไม่ละเลยเพราะมันเป็นส่วนหนึ่งที่เอามาใช้ เวลาที่เราต้องการจะทำอะไรหลายอย่างนะครับที่จำเป็นต้องมีทักษะด้วยนะครับก็วันนี้คงคุยไม่ได้หมดนะเนาะเพราะว่ามันค่อนข้างเยอะก็ทบทวนอีกครั้งแล้วกันนะครับว่าทุกวันนี้ทักษะทั้งห้าอย่าง ห้า ซี ที่ผมพูดไว้เนี่ย เรามีหรือยังหนึ่งก็คือ communication ทุกวันนี้เราสื่อสารให้กับพนักงานเข้าใจไหมเกี่ยวกับเรื่องความปลอดภัยการสื่อสารของเราเนี่ยมันเป็นลักษณะ bullet หรือว่าเป็นการบรรยายหรือเป็นการพูดหรือว่าเป็น storytelling ที่มันช่วยทำให้เขาเนี่ยเกิดความเข้าใจและเชื่อมโยงมากขึ้น อันนี้คือ communication นะครับ อันที่สองก็คือ cooperation เราเนี่ยสามารถทำงานร่วมกับผู้อื่นได้หรือเปล่าเรามีความเข้าอกเข้าใจคนโน้นคนนี้ไหมเช่นเราทำงานแล้วทะเลาะกับ production เพราะว่า production ไม่ยอมทำเรื่อง safety เราก็จะเอาแต่ safety แต่เราขาด empathy ในการที่จะเข้าเข้าใจว่าจริงๆเขาก็มีหน้าที่หลายอย่างเราสามารถจะ support จะช่วยอะไรเขาได้หรือเปล่านะครับอันนี้คือ cooperation คือการทำงานเป็นทีม สาม ก็คือ critical thinking ก็คือการคิดวิเคราะห์ครับโลกปัจจุบันเนี่ยข้อมูลมันมาแค่ด้านเดียวจริงๆนะผมพูดจริงๆเพราะว่า เอ ไอ มันจับได้ละเราชอบอะไรเราคิดอะไรมันจะส่งเฉพาะสิ่งที่เราชอบเนี่ยเข้ามาเท่านั้นและเราก็จะกลายเป็นคนโง่ทันทีเลยครับเพราะว่ามองแต่ด้านของตัวเองแต่สิ่งที่ผมบอกน้องๆไปก็คือว่าเรื่องของ critical thinking เนี่ยเราควรจะรับหลายๆด้านแม้กระทั่งด้านที่เราไม่ชอบนะครับยกตัวอย่างอ่ะเราสนใจเรื่องนี้ ปรากฏว่า อีกคนนึงไม่สนใจเหมือนเราก็ลองไปฟังเขาดู แล้วก็ลองไปฟังคนกลางอีกคนนึงว่าเขามีมุมมองยังไงบ้างที่แบบไม่สนใจทั้งสองเรื่องที่เราสนใจเลยอ่ะ แล้วก็มันจะเป็นกระบวนการคิดที่ออกมาในรูปแบบใหม่นะครับและสี่ก็คือเรื่องของ creativity คือความคิดสร้างสรรค์นะครับก็คือเรื่องของความคิดสร้างสรรค์เนี่ยมันก็จะสามารถช่วยทำให้เราทำอะไรที่มันดีกว่าและแตกต่างและก็ความคิดสร้างสรรค์เนี่ยมันสามารถที่จะทำให้เกิดความแตกต่างและก็มีมูลค่ามากขึ้นนะครับอะไรก็ตามที่มีเรื่องของความคิดสร้างสรรค์ราคามันจะแพงครับ คือถ้าเราอยากรวยอยากประสบความสำเร็จเราก็จำเป็นจะต้องมีเรื่องของ creativity ครับและอันสุดท้ายก็คือ coaching coaching ก็คือเป็นทักษะในการที่จะช่วยเพิ่มศักยภาพให้กับเพื่อนร่วมงานลูกน้องหรือแม้กระทั่งเรื่องของ self coaching คือการโค้ชตัวเองให้เราสามารถที่จะดึงศักยภาพที่เรามีเนี่ยออกมาให้มันดีขึ้นมากขึ้นนะครับอันนี้ก็จะเป็น ไฟว์ ซี ที่ผมได้ พูดให้กับน้องๆฟังเมื่อวานนี้นะครับใช้เวลาก็ เก้าโมงถึง สี่โมง เย็นแล้วก็ได้มีการฝึกการโค้ชกัน ก็สนุกสนานดีครับผมก็มีความสุขเวลาที่เราเห็นใครสักคนเขาตาเป็นประกายและเขาก็ดีขึ้นในชีวิตนะครับก็เป็นอะไรที่ มีความสุขดีครับที่ได้ช่วยพูดให้น้องๆจปให้ความสำคัญก็ถ้าสมมติว่าที่ไหนต้องการที่จะพัฒนาศักยภาพนะครับของคนของจปหรือหัวหน้างานอะไรก็ตามเนี่ยก็สามารถที่จะ ติดต่อมาได้นะครับหลักสูตรนี้ผมมีความสุขมากเวลาที่ผมได้ไปพูดแล้วก็ช่วยให้คนอื่นดีขึ้นนะครับถ้าคิดว่า episode นี้มีประโยชน์นะครับแล้วก็ อยากจะแบ่งปันให้กับเพื่อนๆก็สามารถกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับกดทุกอย่างเลยนะครับจะได้ไม่ต้องคิดอะไรมากขอบคุณทุกท่านที่ติดตาม The Safety Coach Podcast ขอทุกท่านทำงานด้วยความปลอดภัยพฤติกรรมความปลอดภัยสร้างได้สวัสดีครับ